nmax ตัวเก่านะครับ ของเคสนี้ก็ มาดูอาการกัน เบื้องต้นลูกค้ามาก็ที่ตรวจสอบนะครับก็ น้ำมัน เติมหมด น้ำมันเติมหมดนะครับก็คือ อาการ ตรงนี้ น้ำมันหมดถัง ก็คือกระพริบนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้างล่างตอนนี้คือข้างล่างก็จะมี รหัสที่ขึ้นนะครับก็คือสองสอง หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งห้านะครับที่ที่โชว์ขึ้นมามาทั้งหมดอยู่สามรหัสนะครับ อาการนี้น่าจะเป็นกันบ่อยอยู่เพราะว่าหนึ่งก็คือตรงนี้คือผม ผมเติมน้ำมันเข้าไปแล้วนะครับเติมน้ำมันเข้าไปแล้วสองก็คือหาอาการ ที่รหัสสองสองกับ หนึ่งห้าหนึ่งสามนะครับอาการหนึ่งห้าหนึ่งสาม ส่วนตรวจสอบแล้วนะครับก็คือของเคสนี้คือผมตรวจสอบเรียบร้อยละ แล้วก็สิ่งที่เจอนะครับก็คือ ในส่วนตรงนี้ผมเห็นหลายคันละ อาการของปลั๊ก เรือนลิ้นเร่งนะครับ ก็คือปลั๊กเรือนลิ้นเร่งตัวตัวล่างนะครับก็คือมักจะ เวลาเราเสียบนะมันไม่ค่อยมีเสียงดัง ก็คือหลายคันก็จะเจอเหมือนกันหลายๆคันนะครับ เอ่อ nmax Aerox เวลาเราเสียบนะก็คือมันจะมันต้องแก๊ป ส่วนใหญ่ปลั๊กอย่างอื่นนะครับก็จะมีได้ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงในการเสียบเข้าไปแล้วก็คือจะจะมีอาการได้ยินเสียงว่าแก๊กเข้าไป แต่ของเคสเนี้ยก็คือเวลาเราเสียบโอเคใช้งานนานๆไปโอกาสที่มันจะหลุดได้นะครับก็คงต้องใช้วิธีการ หา cable tie รัดนะครับ รัดตัวที่ปลั๊กเซนเซอร์เรือนลิ้นเร่งนะครับเพราะว่า เท่าที่ผมดูก็คือหลายๆคัน จะไม่ค่อยได้ยินเสียง ก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันก็คือ เป็นกันหรือเปล่านะครับเพื่อนช่างทั้งหลายนะครับ ก็ลองตรวจสอบดูก็โอเคก็คือเคสเนี้ยก็ปัญหาเหมือนกันก็คือ อขับเข้ามากดสตาร์ทเหมือนจะติด แต่มันไม่ติดชึ่งแต่ก็คือโอเคเราตรวจสอบแล้วว่า ตัว รหัสทั้งหลายนะครับว่าสองสองนี่คืออะไรหนึ่งห้าคืออะไรหนึ่งสามคืออะไรก็คือตรวจสอบ แต่ก็มันเหมือนกับ ไฟน้ำมันไม่จ่าย นะครับลิ้นเร่งมันไม่ตอบสนอง ก็คือหรือไม่ก็ ก็เรียกว่าตัววัดอุณหภูมิมีปัญหาแต่คือจริงๆแล้วคือ มันก็จะมีระบบไฟสายไฟรวมนะครับก็คือมันมาอยู่ที่ ตัว ปลั๊กเซ็นเซอร์เรือนลิ้นเร่งนะครับ ก็คือมันเป็นตัวต้นเหตุ ที่ทำให้รหัสตัวนี้ขึ้น เพราะว่าผมก็คือเอาเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่า มันเหมือนว่ามันมีหลายคันที่เจอปัญหาอย่างเงี้ย ไอตัวเซ็นเซอร์เรือนลิ้นเร่งนะครับ ก็คือเวลาเราเสียบ มันไม่ไม่ชอบที่จะแก๊กเท่าไหร่นะครับ ปัญหาเล็กๆน้อยๆก็คือ มาบอกกล่าวเพื่อนๆใน ช่างทั้งหลายนะครับ ว่า ถ้าเจอปัญหาอย่างนี้ก็คือก็ก็ต้องหาวิธีการ เอา cable tie รัดให้มันอยู่นิ่งนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาเวลาขี่ไปแล้วมันก็จะทำให้สั่นและปลั๊กหลุดได้นะครับ โอเคนะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ก็คือ ช่องชาร์ตเลสซิ่งนะครับ หรือ Facebook Kananek Khaopim นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับผม